2 วันเนาะ เอาจริงดิ
ทำงานทำงานทำงาน ไฮไลท์สัปดาห์นี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำอะไร ชัชชาติ Weekly จะเล่าให้ฟังค่ะ สัปดาห์นี้นะคะผู้ว่ายังคงอยู่กับการแก้ปัญหาน้ำท่วม เพราะว่าหลายพื้นที่ในกทมฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมขัง ล่าสุดนะคะก็ได้มีการประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉิน 6 แขวงแล้ว ก็คือลาดกระบัง คลองสามประเวศ คลองสองต้นนุ่น ลำปลาทิว ทับยาว และก็ขุมทองค่ะ ปัญหาน้ำท่วมนะคะทำให้เดือดร้อนหนักจริงๆ ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งโพสต์ระบายความทุกข์ของคนในหมู่บ้านซอยพัฒนาการ 65-69 ว่า เดิมทีเมื่อฝนตกเนี่ยน้ำท่วมหมู่บ้านแต่ว่าไม่นานมาก แต่ตั้งแต่เปลี่ยนผู้ว่ากทมตอนนี้หนักกว่าปี 54 ระดับน้ำในหมู่บ้านสูง 30-100 เซนติเมตร รถเล็กวิ่งไม่ได้ ดึงน้ำจากลาดกระบังแต่ส่งต่อไปคลองพระโขนงไม่ได้เพราะจัดการน้ำผิดพลาด คนในหมู่บ้านรู้สึกเหมือนถูกทิ้ง พอเรื่องไปที่เขตก็บอกว่าเป็นพื้นที่เอกชนทำอะไรไม่ได้ แถมถอดเครื่องสูบน้ำไปช่วยลาดกระบังเอาน้ำมาทิ้งทางนี้ หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีหลากหลายคอมเมนต์ ทั้งแสดงความเห็นใจแล้วก็วิจารณ์การทำงานของผู้ว่าค่ะ เช่น เป็นมือใหม่ไม่เป็นงาน หากผู้ว่าอยู่ในช่วงทดลองงานเรียกว่าไม่พ้นโปร โปรดพิจารณาตัวเองเห็นแก่ประชาชนที่เดือดร้อน ควรดึงคนมีความสามารถให้คำแนะนำในการแก้ปัญหา เมื่อวานนี้นะคะ คุณชัชชาติพร้อมคณะผู้บริหารกทมไปติดตามน้ำท่วมที่ซอยพัฒนาการ 65-69 คุณชัชชาตินะคะ เปิดเผยว่าน้ำในคลองหลักเนี่ยดีขึ้นทุกคลอง ปัญหาที่เหลือคือพื้นที่ย่อย เราต้องทำระดับน้ำด้านนอกให้ลดลงก่อน ถ้าเส้นหลักน้ำไม่ลงซอยย่อยก็ลงไม่ได้ ยืนยันว่าไม่ได้ทอดทิ้งค่ะ
แต่ปัญหาอย่างนี้ถามว่าทำไมเราไม่มาแก้ไขตั้งแต่แรกเพราะว่ามันต้องเอาข้างนอกให้ลงก่อน นะเพราะมันเป็นท่อนะถ้าเมนไม่ลงย่อยมันลงไม่ได้ก็ต้องเอาเมนให้ลงก่อนแล้วก็ต้องลุยเนี่ยลุยพระโขนงลุยอะไรพอข้างนอกเริ่มลงปุ๊บเนี่ยเราก็รีบไปจัดการไม่ได้ทิ้งให้
ระวังตรงนี้มันจะ
ไม่ได้ทิ้งนะครับ
ระหว่างลงพื้นที่นะคะ ก็มีชาวบ้านตะโกนถามคุณชัชชาติจากในรั้วบ้านว่าเมื่อไหร่น้ำจะแห้ง คุณวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่ากทมก็ตอบแทนค่ะว่าวันนี้น้ำลดอีก 2 วันน่าจะแห้ง
สวัสดีจ้า2 วันเนาะ ไอ้นุพูดหน่อยเว้ยไม่อยากพูดเดี๋ยวคุณพูดแล้วผิด
เดี๋ยววันนี้คงลดนะฮะแต่ว่าแต่แห้งเลยอาจจะรอสัก2 วัน
เอาจริงดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกได้เดี๋ยวมันแห้งลงมาหน่อย
ไปเรียกรถมารับดิ
มีคนตั้งข้อสงสัยค่ะว่าคุณชัชชาติเนี่ยโดนวางยาปล่อยน้ำมาท่วมกรุงเทพหรือเปล่า เพราะว่าพบกระสอบทรายจำนวนมากในท่อระบายน้ำเขตลาดกระบัง คุณชัชชาตินะคะยืนยันว่าไม่มีใครวางยา แต่เป็นวิธีการจัดการน้ำ คาดว่าหน่วยงานเนี่ยลืมนำกระสอบทรายออกจากท่อ เพราะถ้ามีการวางยาจริงผอ.เขตก็จะโดนก่อนค่ะ นี่คือไฮไลท์ภารกิจทั้งหมดในสัปดาห์นี้ของคุณชัชชาติ ส่วนสัปดาห์หน้าผู้ว่าจะทำอะไรบ้าง ชัชชาติ Weekly จะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ